พิการขับได้ไหมขับแบบไหน ไม่ต้องคิดมากผมรู้ มีพิการกับคุณธรรมดามันเท่ากันนะวะ
ใช่พ่อใครไม่รู้ ป๊าป๊าอยู่นี่แม่เดี๋ยวให้เจ๊เข้าเลย
สวัสดีครับ My name is เจโรม ทีโบท์. I'm from France and I'm 41 years old. เวลาเด็กๆผมแม่กับพ่อมันขับรถแล้วเป็นนักแข่งรถ กับผมจบมอเตอร์ไบค์ อันนี้ เวลา เจอมีอุบัติเหตุอยู่เป็นพิการใช่ไหมครับผมอยากกลับอีก อยากมันอย่า ไม่ยอมอะไรนะ I don't want like lose what I like. So I try to find a way to make to be like before, and what I always want to be is like racing.
อย่างตื่นเช้ามาก็อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ลงรถอย่างนี้เลยอยู่กับรถทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่รถก็มอไซค์อย่างถ้ามีงานมอไซค์ใช่ไหมคะเขาก็จะเตรียมเช็คความพร้อมของรถดูยางดูลมดูโช้คดูเบรกดูความเรียบร้อยความปลอดภัยของรถ
ต้องเคลียร์รถต้องทำรถตัวเองแสดงว่าต้อง modify รถ เอา motorbike เหมือนกันต้องมีต้อง modify กันหมดเลยต้อง ทำเครื่องเช็คเครื่องเช็คเบรกเช็คหมดเลยครับ So when I come in Thailand เมื่อก่อนโอเค I try to be in Thai เมื่อก่อนเวลา มาที่เมืองไทยอยู่ที่ภูเก็ตขี่โกคาร์ทแล้ว โอเค อันนี้อยู่ที่หัวหินมันสนามโกคาร์ทมันไม่มีแล้วโอเคผมออกขึ้นกับรถยนต์ รถยนต์มันไม่พอเอาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย Yeah, little bit มันมีเทคนิค มันมีเทคนิค มันเป็นความ มันมีความสุขผมชอบอ่าน อ่าอ่าน ผมทำรถตัวเองกับ ไปเก่งเองมัน ผมใช้อยากใช้ชีวิตมันเหมือนคุณธรรมดาแล้วกับเวลาไปสนามมันเป็น มันไม่มีวีลแชร์มันไม่มีพิการ ฮอตร้อนมากเลยเท่าไหร่กี่โมงแล้วโอ้9:40ร้อนแบบนี้โอ้โห เนี่ยกำลังเคลียร์กองใส่ชุดกับไปเล่นกับเพื่อนเลย <laughs> แล้วไปแบบนี้มันอันตรายนิดนึง <laughs> ต้องเข้ามาที่สนามมันมีคุณมันงงมัน มอเตอร์ไบค์ออกคุณพิการลงรถอ้าวขี่มอเตอร์ไบค์ด้วยมันไม่เข้าใจทำไมมันเอาขี่แบบไหนทีแรกไปแข่งพัทยาที่โกคาร์ททุกคนอ๋อขี่โกคาร์ทขี่โกคาร์ทดีดีดี น้องโกคาร์ทไปแข่ง qualify ทุกคนมองเลยอุ้ยมันไม่ใช่พิการแล้วมันเป็นธรรมดาแล้วเวลามันดีมากแล้ว <laughs> เวลาอยู่สนามต้องใส่ชุดแข่งมอเตอร์ไซค์ เรียกว่าต้องมีกางเกงซิ่ง รองเท้า ต้องใส่
หนึ่งสอง ได้แล้วได้แล้ว รองเท้าของเขา เนี่ยค่ะ เขาจะมีคลิป ตัวล็อกเพื่อที่จะล็อกเหมือนจักรยานนะคะคลิปจักรยานเพื่อที่เท้าจะได้ไม่หลุดจากมอเตอร์ไซค์
เป็นคลิปล็อกของจักรยาน
ทำเองค่ะใช้ทำเองคือมันเป็นคลิปเราซื้อมาเป็นไอ้นี่ของจักรยานนะคะเราก็ซื้อมาแล้วก็
ใช่
มาใส่เจาะ ติดกับรองเท้า เพื่อที่เวลาที่เขาขับมอไซค์เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเท้าเขาจะได้ไม่หลุด เพราะว่าเขาไม่รู้สึก ก็แค่คลิป พอถ้าขยับเราจับ ขาแล้วโยกนิดนึงมันก็หลุดแล้วมันไม่ได้ล็อกตายเลย
แบบนี้
มันมีคลิปงี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้เราก็แค่ใส่เข้าไปแล้วก็ กดลง อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่แล้ว เท้าเขาก็จะไม่หลุด
ไม่ได้ไปไหน
เพราะเวลาที่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ ก็แค่แบบเบี่ยงเบี่ยงออกเนี้ยค่ะ เบี่ยงมันก็หลุดแล้ว
มีอุบัติเหตุมีอะไรมันลมใช่ไหมเอาปล่อยมอเตอร์ไซค์เลยผมไม่ได้หลอกกับมอเตอร์ไซค์ ไม่ต้องเอาปล่อยมอเตอร์ไซค์เลยไม่ได้ มีไฟไหมมีไฟลุกอะไรเนี่ย โอเคเอามอเตอร์ไซค์แล้วไปเลยปล่อยแต่นี่คลิป เปิดเลยครับเปิดกับผมปล่อยมอเตอร์ไซค์แล้วแค่นั้น
ได้ไม่ได้
เวลามีหมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์ ไม่รู้ เป็นคนพิการครับ ออกคนธรรมดาออกรถยนต์เหมือนกันเลยเวลา นอนอยู่ในรถกับรถมัน อยู่ข้างนอกมันไม่รู้คุณขับเป็นพิการ
ถ้าเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ ไม่เห็นด้วย แต่ก็เขาให้เหตุผลเรามา แล้วเขาก็โชว์วิดีโอให้เราดูว่า เธอเขารู้เขามีเพื่อนๆที่เป็นหนักกว่าเขานะ แล้วก็บ้านเขาเนี่ยเขามีแบบว่าแข่งเป็นแชมเปี้ยนเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้เหตุผลเรา แล้วเขาก็ให้เราเห็น แล้วเขาก็บอกเราว่าอ่ะแล้วฉันต้องทำยังไง เขาก็บอกว่าโอเค ตอนที่ฉันออกตัวเธอก็ช่วยฉันแค่นี้นะ ตอนที่จอดเธอก็ช่วยฉันแบบนี้นะทำได้ไหม ก็ ลองดู ใช่ค่ะ ก็งั้นก็ลองดูเพราะว่า ไม่รู้เหมือนอยู่ด้วยกันมามันเป็นเหมือนเพื่อนเพื่อนกันใช่ไหมคะพอเพื่อนกันแล้วมันก็เหมือนรู้จักรู้ไส้รู้พุงไปแล้วยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เขาจะเป็นคนยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เพราะฉะนั้นอย่าห้าม แต่แค่ค่อยๆตามก็พอค่ะ เวลาที่เราเอาคุณเจโรมาค่ะ อุ้มคุณเจโรมาขึ้นรถ ถ้าตะแคงเขาจะทรงตัวไม่ได้ เพราะว่าเขารู้สึกแค่ลิ้นปี่ขึ้นมา เพราะข้างล่างเขาไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นถ้าตรงๆอย่างเงี้ยเขาจะพอ จับแฮนด์รถแล้วก็พยุงตัวเองให้อยู่ตรงๆได้
สวัสดีครับ
แล้วพอเวลาที่เราจะออกตัวค่ะ เราก็แค่ช่วยจับหน้ารถให้ตรงไว้ แล้วก็เอาออก แล้วก็จะมีหนึ่งคนขอหนึ่งคนนะคะ ช่วยจับท้ายไว้ก่อนที่เขาออกตัว ก็แค่พยุงอะค่ะ พยุงไว้ไม่ให้รถล้ม แล้วเขาก็จะบิดออกตัวไปเลย อุบัติเหตุนะคะ ไม่รู้ใครด้วย เงียบเงียบ ป๊าป๊าอยู่นี่ ป๊าป๊าอยู่นี่ แม่เดี๋ยวให้เจเขาเลย เขาบอกว่ามีมือใหม่7 คน เพราะว่าพอมีมือใหม่ปุ๊บเนี่ยเราจะกลัวว่าเขาจะไม่รู้ว่าคนที่ออกไปขับด้วยกับเขาเนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นผู้พิการถูกไหมคะว่าแฟนเราเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัวว่าถ้าสมมติว่าเขาล้ม แล้วรถอะมันเต็มถนนแล้วเขาจะไปไม่ได้เราก็เลยว่าหนึ่งในนั้นแบบเขาหรือเปล่าหรือถ้าไม่ใช่เขาเนี่ยเขาผ่านพ้นโค้งตรงนั้นไปหรือยัง ใช่ค่ะเราจะกลัวตรงนี้ค่ะ
วิ่งไปดูพ่อค่ะ
ทำไมอ่ะกลัวนั่นเหรอ
กลัวพ่อล้มค่ะ
กลัวรู้สึกยังไงกลัวขนาดไหน
รู้สึกกลัวแบบสุดเลยค่ะ เกือบร้องไห้ค่ะ
เจ็บไหมคะ ผ้าไหม เดี๋ยว ผ้าเย็นไหม
วันนี้สนุกมากเลยร้อน5 6 lap วิ่งประมาณ5-6รอบเลย มัน ลมมันหัวใจไม่ออกเลย มันลมมันร้อน เหนื่อย มัน motorbike โอเค เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ต้อง fighting กับ motorbike ต้องดูกองต้องเข้ากองดีเบรกดีแต่เวลา คุณขับกับ motorbike มัน ไม่เดียวกัน 100% ไม่เท่าไม่ like not together 100% มันยากอันตราย อันนี้ไอ อะไรนะภาษาไทยผมเรียน น้องกับ motorbike เปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนเนี้ยอันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนโช้คแล้วต้องปรับโช้คนิดนึงต้องไป test ใหม่เมื่อเอารถยนต์สนุกมากมัน safety เยอะ แสดงว่ามันไปอยากไปเต็มที่ได้ ไป200%ก็ได้ มันมี roll bar มีอะไรมันมีหมดแล้ว motorbike มัน feeling มันเยอะกว่าทำไมมันไม่ใช่อยู่ข้างในรถ motorbike มัน feeling มันเยอะกว่ากับ เวลาเขาโกง มันสนุกกว่า มัน limit ของตัวเองแต่อันตรายเวลาลม อันนี้กลัวนิดนึงตัวนี้ <laughs> มันไป100%มันผมไม่ยอมไป100%มันกลัวมันอุบัติเหตุ กว่ามันสมองมัน safety นิดนึงรถยนต์ไม่เป็นไรไปก็ได้ <laughs> มันชนก็ชนไม่เป็นไรมี roll bar มีอะไรก็ได้ มัน motorbike <laughs> มัน คิดดูมันโอเคแล้วมันเนี่ย ค่ามันขาดมีค่ามันมีปัญหาไม่เป็นไรไม่เจ็บ มันเคนshoulder อะไรเนี่ยอันนี้ยากกว่านิดนึง <laughs> ไม่เอา อันนี้ไม่เอา <laughs> สนุกก็สนุกได้มันต้องคิดนิดนึงด้วย ร้อนไหมครับ
สากกระเบือยันเรือรบ
ชอบอยู่กับสามีผู้พิการใช่ไหมครับ สนุกไหมครับ
เหรอ
<laughs> Make on my neck little bit. And go down little bit. เวลาไปขี่กับคุณธรรมดา ไปได้ไหม มัน I'm good enough. I want to อยากลงหนึ่งรอบสองรอบแค่นี้แหละ อยากไปขี่บุรีรัมย์ อยากลงสนามบุรีรัมย์ลงสนามบุรีรัมย์กับรถยนต์แล้ว สนามมัน feeling มัน ดีมันชอบ อยากรู้กับมอเตอร์ไซค์เป็น feeling แบบไหนนะ <laughs> เนี่ยอยากตามมันต้องไปทีละนิดทีละนิด อันนี้ต้องเรียนกับมอเตอร์ไซค์ feeling ตัวเองกับมอเตอร์ไซค์อยู่ไปไหนต้องตั้งมอเตอร์ไซค์ setting นี่นู่น and โอเค ไป step up ไปทีละนิดทีละนิด step by step. 50 PSI, so it's 12 bar and 26 for the back.
How old are you? How old are you? 75.
What? 75?
นี่แหละนี่แหละค่ะ
มันเดินอุ้ยอีเดินอุ้ยไอเวลาขี่มอเตอร์ไซค์โอ้โห
ไม่รู้
ปกติมันมี motorbike เล็กๆมานี่มันเครื่องปัง ไว้มี motorbike เล็กๆกับ ATV ไปเล่นที่นู่นได้ ไม่วันนี้ มันมอเตอร์ไซค์ไม่ได้กับ ATV ไม่ได้ด้วย สมไม่ทัน
แล้วน้องๆเขาสนใจแข่งรถไหม
มัน เมื่อก่อนมันชอบมานี่มัน ไม่รู้อยู่กับเพื่อนเล่นเกมเยอะกว่า
แล้วถ้าเขาอยากเล่นนี่พี่ให้เล่นไหม
ได้อยากเล่นผม
สนามถ้าอยาก
จริงๆเด็กๆอยากเล่น motorbike ผมโอเคไปได้ ผมไม่เอาเด็กๆไปขี่ motorbike ที่ถนน ที่ถนนมันอันตรายมากเอาไปสนามดีกว่าสนามมันไม่อันตราย ทุกคนเวลาไปขี่ที่สนามต้องแต่งตัวหมดเลยหมวกกันน็อกชุดอะไรได้หมดเลย กับทุกคนมัน วิ่ง ไม่มีมาถัดไม่มีรถออกกับซอยไม่มีอะไร ที่ถนนผมไม่ชอบ
ถ้าอยากขับก็คือ
อยากขับได้ไปสนามเลยเอารถเอาโกคาร์ทเอา
พามานี่เลยจบ
motorbike อะไรก็ได้ มันไม่ยอมเด็กๆไปเล่นที่ถนน
ถ้าถนนอันตรายมาก
ไม่เอาที่ถนนไม่เอาอันตรายมาก ไม่ใช่ ผมไม่ได้คิดเด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ดีขับรถไม่ดีอะไรนะ มันคุณอื่น คุณขี้เมาคุณไม่สนใจรถอะไรอุบัติเหตุมัน
การ safety ต่างๆ
safety ที่ประเทศไทยนะประเทศแรก ที่คุณเสียชีวิตที่ถนนนะว่า ผม มันกลัวมันเมา <laughs> ไปเล่นสนามได้ไปเต็มที่ที่สนาม <laughs> มันถนน <laughs> ที่สนามเต็มที่ไม่เอาถนน เวลาไปตรงไปสนามค่าสนามที่กระจ้างอยู่1,500กับหนึ่งมอเตอร์ไซค์ เอารถยนต์อยู่3,000ใช่ครับแต่กับอันนี้ค่าสนามอันเดียวนะต้องคิด น้ำมันต้องไปสนามน้ำมันเวลาอยู่ที่นู่นมีคุณช่วยต้องซื้อน้ำนี่นู่นอะไรต้อง ขนมอะไร กับ ค่าน้ำมันของรถต้องคิดเวลาทุกรอบไปสนามต้องคิดตังค์นิดนึงกับทำไมยาง กินยางกินปัดเบรก ต้อง ต้องเก็บตังค์นิดนึงแสดงว่าไปสนามอยู่ ไม่ ต้องคิดไปซ้อมไม่ใช่ไปแข่ง เป็น5,500 5,500ถึง7,000ครับ ผมมีเพื่อนที่ฝรั่งเศส มันขี่มอเตอร์ไซค์เป็นคนพิการมันขี่มอเตอร์ไซค์ กับมีแชมป์ที่นู่นมันมีแชมเปี้ยนชิพที่ฝรั่งเศสกับที่ยุโรปมีแชมเปี้ยนชิพของคนพิการแล้วกับ motorbike ใช่ครับ สตาร์ทประมาณ10 ปีแล้ว
บ้านเรากับบ้านเขา มัน ความคิดนะคะมันต่างกันเยอะบ้านเราพอประสบอุบัติเหตุจากเดินได้แล้วเดินไม่ได้ไม่มีกำลังใจที่จะลุกต่อ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะบ้านเขาคือเขามี care center ใช่ไหมคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลเขาก็จะมาสอนการใช้ชีวิตว่าคุณจะใช้ชีวิตหลังจากนี้ยังไงช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดยังไงโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนพิการ บางทีนั่งรถไปด้วยกัน แล้วถ้าเราไปด้วยกันใช่ไหมคะเราจะยกวีลแชร์ใส่ท้ายรถ แต่ถ้าเขาไปคนเดียวเขาจะยกวีลแชร์ใส่เบาะด้านข้างถอดล้อใช่ไหมคะใส่เบาะด้านข้างพอลงเขาก็คือเอาล้อประกอบลงแล้วก็ลงจากรถไปไหนมาไหนคนเดียวแต่ว่าถ้าเราไปกันสองคน ก็คือง่ายใช่ไหมคะเราก็ยกวีลแชร์ใส่ท้ายกระบะ บางทีเราลงไปจากรถไปทานข้าวกันนะคะแล้วเราก็ไปยืน เมื่อไหร่จะลง แล้วเขาก็บอกเธอลืมอะไรหรือเปล่า ลืมอะไรอ่ะ เออฉันเดินไม่ได้โอ้ขอโทษฉันลืมว่ารถเข็นเธออยู่หลังรถอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะด้วยความที่มันอยู่แบบเหมือนคนปกติ แล้วมันก็ทำให้เราลืมว่า เธอต้องนั่งรถเข็น ก็คือไปยืนรอเขามาบ่นเขาใหญ่ด้วยนะทำอะไรอยู่เนี่ยฉันออกมาตั้งนานฉันยืนตั้งนานแล้วมีค่ะแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณนะ เขาก็จะขอบคุณเราบอกขอบคุณนะเอ้าขอบคุณอะไร ขอบคุณที่ลืมว่าเขาอะไม่ได้เขาอะแบบไม่ใช่ผู้พิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะมี ไม่รู้สึกว่า เราเขามีอะไรผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่
Motorbike is freedom.
Yeah.
It's freedom. So that's why I try to save my CB,
Uh-huh.
and I want to modify the CB, buy the new shifter like this one for change the gear,
Ah.
and modify on the bike with the two legs them go out.
Ah.
Yeah, for try to go on the road.
Mm-hmm.
And I want to give for the people who like before you race with the bike, you drive the bike, the big bike already,
Ah, yeah, yeah.
you have accident like me,
Uh-huh.
and you want to try again, I have the bike, you can try again, to give you for free to go on the track, and I bring the bike, and you come to test the bike again with the handicap.
It's look like with the car.
Look like I do already with the car.
มีพิการครับไม่มีไม่กับคนธรรมดามันเท่ากันนะวะ มันต้องใช้ชีวิตต้อง ดูแลของตัวเอง ต้องทำงาน มัน ไม่ ผมคิดมันเหมือนกัน อยู่กับ ปั่นวิชาเดียว ต้องหาอะไรต้องตามได้ <laughs> ต้องคิดต้องตาม <laughs> เวลามีอะไรมันเมื่อก่อนใช้ได้ทำได้ใช่ไหมครับ อันนี้ทำไม่ได้ ต้องคิด อยากทำเนี่ยเมื่อก่อนผม มันขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นพิการอ่ะอยากขี่ไหมอยากขี่นี่ อ่ะต้องทำอะไรให้คิด ทำ <laughs> ขี่ได้วันนี้ <laughs> มัน โอเคทำมัน ทำมันเมื่อก่อนใช่ไหมครับทำมัน before is and now is not exactly the same, but you can still find a way if you really want to do something. Not everything 100% the same, but มันมีความสุขไม่รู้มันมี have feeling you can, yeah, can have the, yeah, how to say ใช่ have the way to go. Just different. The things are different, but yeah, not 100% the same, but you can have. I have kid, I have racing car, motorbike, wife, dogs. <laughs> I feel like I'm happy and see I have my wife run the new business. We can find a way to go together, and I don't see where is what much different between with the handicap or with no handicap. It's just different way to go, I think. You never lose. If you try, it's not go, it's only learn. First time I try to go with the car, I have some problem with this, and มันเรียน you learn. And next time you make probably better. If you don't go, you lose. One day you will say, oh, before I can do this and I don't do. And now I want to do. อยากทำทำเลย It's same พิการกับไม่พิการเหมือนกัน ไม่ต้องรอ นี่รออะไร อยากทำอะไรทำเลยจบ